Morning when the sun starts to rise, so mama, don't stress your mind.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไหมฝันเลขสวยรวยโชคค่ะ สวัสดีค่ะ ไอไหมฝันค่ะ วันนี้จะมาแบ่งปันวิธีดูดคลิปจาก Facebook นะคะ เข้าไปที่ Play Store ค่ะ พิมพ์คำว่า เอช ดี นี่ค่ะ HD Video Download for Facebook นะคะ ติดตั้งเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เปิดค่ะ อนุญาตค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็ออกไปหาคลิปใน Facebook ที่เราจะเอามาโหลดนะคะ เข้าไปหาวิดีโอที่เราจะโหลดใน Facebook ของเรานะคะ เลื่อนหาเลยค่ะ เมื่อเราเลื่อนหาวิดีโอที่เราจะโหลดได้แล้วนะคะ กดเข้าไปที่วิดีโอเลยค่ะ
มารถจะกลับไปทำงานของแอนได้
กดจุดสามจุดข้างล่างค่ะ คัดลอกลิงก์ค่ะ
ก็เลยต้องมอง
กลับไปที่แอปค่ะ วางลิงก์ค่ะ กดลูกศรสีชมพู กดลูกศรสีชมพูข้างล่างวงกลมขวามือค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็กดลูกศรสีขาวซ้ายมือนะคะ กดลูกศรออกไปค่ะ ปิดวิดีโอ ดาวน์โหลด เอส ดี นะคะ กดดาวน์โหลดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ วิดีโอที่เราดาวน์โหลดมาจาก Facebook จะไปอยู่ที่แกลเลอรี่ค่ะ เดี๋ยวเราออกไปดูที่แกลเลอรี่กันเลยนะคะ เข้าไปที่แกลเลอรี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ วิดีโอที่เราดาวน์โหลดมาจะอยู่ตรงนี้นะคะ
แป้งค่ะอายุห้าสิบสอง
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จบแล้วนะคะ ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
My A B C's with the Y Z. I paint with different colors and never in the lines. There isn't any other. I am the prototype. Tick tock.